เออ ชิบหายแล้ว เออ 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 <laughs> เกือบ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 โอ้ โอ้โหเบาด้วยเบาพี่ใจเย็น
旅はいつか終わりを迎える。
เอาละครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
慌てる必要はない。
เรากลับมาอยู่กับ Genshin Impact อีกครั้งหนึ่งนะครับผม กับ ผู้จง อ๋อ ไม่ใช่เหรอ วันนี้มี อ่า ขอเรียกมาว่า ไอ้ดันนรกนะ ไอ้ <laughs> หยอกหยอกนะมันคือตำนานการต่อสู้แห่งสายลมนะคะ อ่านี่ นะ เป็นอีเวนต์ใหม่นะคะ พอดีนุ่นไปเล่นมาเรียบร้อยแล้ว ได้คะแนนมา ได้ สี่พันเจ็ดร้อย นะคะ ได้ สี่พันเจ็ดร้อย มาละ อ่ะ คือนุ่นไปลองเล่นมาละ ก็คือจะเป็นการสู้กับบอสนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด เจ็ด วัน ก็คือดันก็จะเปิดทุกวันแล้วก็จะมี เจ็ด วัน เจ็ด ด่านนะคะ อ่า นี่เป็นวันแรก วันแรกก็จะเป็นจิโอชาร์ปนะคะ จะเป็นไอไอแย้ดินนะคะ อ่า เอ่อ คนที่ได้ buff ก็จะมีคาซึฮะ มีจงลี่ โนเอล แล้วก็ดิโอน่านะคะ ได้สร้าง อ่า ได้ จะได้ ความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ <laughs> ทำไมพูดไม่รู้เรื่องอีกแล้วเนี่ย อ่ะ คือนุ่นไปเล่นมาแล้ว คือนุ่นใช้ Hu Tao ในการเก็บแต้ม สี่พันเจ็ดร้อย นี้นะคะ อ่า แล้วก็จะมีให้เลือกความยาก เลือก อ่า พลังชีวิตของศัตรู แล้วก็เลือกพวก อ่า เขาเรียกอุปสรรคแล้วกัน ไม่เรียกว่า buff นะ <laughs> ไม่ค่อยมี buff ที่เอื้อให้เราเท่าไหร่นะ อ่า ก็จะเลือก นุ่นเลือกไว้แบบนี้นะ ถ้าอยากให้ได้ สี่พันเจ็ดร้อย ก็ต้องเลือก อ่า นุ่นเลือกไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ แล้วก็เลือด เลือดของบอสเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่เอานะ อันนี้ อันนี้จะลำบากเกิน แล้วก็ อ่า ถ้าอยู่ภายใต้การป้องกันของโล่เนี่ย ทำให้ไฟฟ้ากับน้ำแข็งเพิ่มขึ้น แต่พอดีนุ่นไม่ได้เน้นให้มัน สร้างความเสียหายไฟฟ้าหรือว่าน้ำแข็งนะคะ เพราะว่านุ่นแค่เอา เอาแต้มนี่แหละ อ่า ก็เพราะว่านุ่นใช้โล่ปู่จงอยู่แล้ว ถ้าอยู่ในโล่ปู่จงพลังโจมตีก็จะไม่ลดลงนะ ก็ ก็จะเลือกไว้เพื่อใส่โล่ปู่ตลอดเฉยๆ แล้วก็ระเบิดต่อเนื่องนี่ไม่แน่ใจว่า ไม่ ไม่ ไม่รู้สึกว่าโดนหรือว่าไม่ได้สังเกตก็ไม่รู้ อันนี้ก็เลือกไว้ได้ค่ะ ไม่ ไม่ได้ ถ้ามีโล่ปู่แล้วโล่ปู่หนา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรฮะ นี่แล้วก็มี พอดีนุ่นใช้ไฟเนาะ ไม่เลือกต้านทานไฟนะ ไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตีไม่เข้านะ เดี๋ยวจะงานหยาบกัน ก็เลยเลือกต้านทานน้ำ แล้วก็ อ่า พลังโจมตีของ monster เพิ่มขึ้น ยี่สิบ เปอร์นะ แล้วก็ หลังจากใช้ท่าไม้ตาย ก็จะโดน อ่า โจมตีเพิ่มขึ้น สิบห้า เปอร์นะ ก็คือโดนตีแรงขึ้นนั่นแหละ อ่ะ แล้วก็ ความเสียหายสะท้อนกลับของ อ่า ไอสะท้อนกลับ ไอที่มันจะเป็นพ่นน้ำออกมา แล้วก็ระเบิดเป็นวงกว้าง อ่า ถ้าสมมติใส่โล่อยู่เขาจะโดนสะท้อนกลับเนี่ย มันก็จะได้รับน้อยลง ปกติเขาจะสะท้อนแรง อ่า แล้วก็ ถ้า อ่า ถ้า ถ้า ถ้าตัวจิโอชาเขาพ่น พ่นระเบิด ระเบิดน้ำเนี่ย เป็นระเบิดคลื่นออกมา ถ้าโดนก็โดนลดเปอร์เซ็นต์โล่อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งนุ่นใส่เป็นดินสอง ก็คือเหมือน เหมือนโดนตัดสันพ้องดินสองไปเลย ก็คือลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นไป ซึ่งนุ่นไม่ซีเพราะว่าปู่จงนุ่นเลือด ห้าหมื่น โล่ก็ประมาณ หมื่นหนึ่งนะ อ่ะ เดี๋ยวนุ่นจะเล่นสองตี้ให้ดูก็คือจะมีตี้ Hu Tao กับน้องคลีนะคะ จะมาดูว่าใครไหวถึงแต้มเท่าไหร่ อ่ะ มาเอา เดี๋ยวเอา Hu Tao ก่อนนะ อ่า เอาตี้ Hu Tao ก่อน ก็จะมีจงลี่ หนิงกวงนะคะ มาทำสันพ้องหินนะคะ แล้วก็มี Hu Tao เป็นตัวหลัก เป็น ดี พี เอส หลักนะคะ แล้วก็มีซิงชิว ซิงชิวมาแปะน้ำ แล้วก็เปิดอันติอย่างเดียวนะ ส่วนปู่มาเปิดโล่อย่างเดียวนะ อันติบ้างไปครั้งแต่อันติปู่ของนุ่นจะไม่แรงมาก จะเบาเบาเลยแบบเบามาก เพราะว่าเป็นเน้นที่เลือดนะ โอเค let's go ถ้าใครอยากทำแต้ม สี่พันเจ็ดร้อย ก็เลือกแบบนุ่นก็ได้ ถ้ามีทีมที่คิดว่าไหวแน่ๆ มาเริ่มเลย เอ่อ กว่ามันจะตื่นเต็มที่นั่นก็ล่อไปประมาณหลายวินาที <laughs> เสียเวลาแบบช่วยตื่นขึ้นมาเลยได้ไหมอะแบบไม่ต้องมาลีลาแบบไม่ต้องมาตรงตีงอะเข้าใจปะไม่ต้องมาตรงตีงอยู่เนาะเฮ้ยคิดว่าครีให้ผมหน่อยฮัลโหลคุณจะไม่ชี้ผมนี้ไม่ได้นะแต่ Hu Tao ตอนนี้ก็เลือดมันยังเยอะอยู่มันยังไม่ค่อยแรงมากไม่นี่เอาปาดน้ำไปนี่ขนาดมันลดแล้วแล้วมันยังแรงอยู่อยู่เนี่ยผ่านไปแล้วร้อยยี่สิบนาทีเออผมผมมองอะไรไม่เห็นแล้วช่วยด้วยอ่าอ่าโดนกันเดินไปหนึ่งทีเออตอนนี้จะครึ่งหลอดนะคะเหลือหนึ่งนาทีอ้าวปู่ไม่กลางโลกโอ้ยผมมองไม่เห็นโอ้ยเกลียดมุมกล้องเปิดอันติไปหนึ่งโอ้โหเก้าหมื่นไม่ถึงแสนผมเสียดายจังสิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบวินาทีโอ้ผมต้องกลางโลกแล้วเปิดอันติก่อนโอ้โหเบามากเห็นไหมผมบอกแล้วว่าเบาสี่หมื่นอีกยี่สิบแปดวินาทีจะทันไหมจะทันไหมครับจะทันไหมครับจังหวะนี้จะทันไหมครับจะทันไหมอืมพุ่งไปสองหมื่นโอ้โอ้ย stamina หมดผมอยากได้ซีหนึ่งพี่เยอะผมอยากได้ Hu Tao ซีหนึ่งพี่เยอะ เออ ชิบหายแล้ว Hu Tao ตาย ไม่นะ ไม่นะผมผิดพลาดอ่าผมเริ่มใหม่ผมผมเริ่มใหม่ผมเริ่มใหม่ <laughs> เฟลอะ ลืมดูว่าโล่แตก โอ้ my god ผมเพลินไปหน่อยผมเพลินไปหน่อยเอาใหม่เอาใหม่ นี่ดูดีกว่ามันจะรู้กับคุณ <laughs> โอ้โห
無駄な努力をやめたら
อ้าว มันแตกด้วยเอาเอาใหม่เอาใหม่
諦めなさい。
ผมก็ลืมดู โอ้ย my god เอาใหม่เลยกู เปิดโล่ปึ้ง อืม อืม อืมทำไมทำไมอยู่ดีผมก็เงียบผมตั้งใจขึ้นมาทันที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แรงเลยอะอะไรเนี่ย โอ้โห ผมปวดหัวว่ะ
無駄な努力をやめたら。
อย่าบอกนะว่าสี่หมื่นเจ็ดผมจะทำได้ครั้งเดียวมันไม่ใช่ป่ะไม่ถูกต้องเออ ไม่อยากได้ ซี หนึ่งจริงเดี๋ยวไม่ไหวแล้วอะเต่าพุ่งแล้วมีปัญหาบ่อยมากเลย อ่ะ ผมต้องไหวผมต้องไหว โอ้ย กวนตีกวน นี่นี่ไหนผมเข้า โอ้โหไม่ติดคีย์ด้วย หยาบแล้วเออโอ้โหนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วจังหวะนี้ อ่าผู้ต่อจัดไปแล้วแต้มสี่พันเจ็ดนะ เออรอบแรกผมพลาดแล้วผมผมขออภัยด้วย <laughs> รอบแรกแห้งจัดเลย <laughs> โอ้ทางพระคุณ ผู้เต่าตายเฉยแห้ง อ่ะเรามา เหนื่อยว่ะ มันคือแบบ คิดว่าขี่ไม่น่าจะไหวสำหรับสี่พันเจ็ด เดี๋ยวขี่น่าจะเอาสัก ประมาณสามพันนิดๆน่าจะโอเคแล้วเดี๋ยวลองดู นะ ทีมน้องคีก็จะมีอ่า น้องคีจงลี่แล้วก็ซูโคนค่ะกำลัง กำลังเล็งๆว่าจะเอาเบนเน็ตมาแทนน้องซิงชิวนะ เดี๋ยวขอขอคุณคิดก่อน ก่อนคุณคิดผมเปลี่ยน artifact ก่อน คือต้องบอกเลยว่าถ้วยไฟ Hu Tao เอ้ยถ้วยถ้วยไฟที่ใส่ Hu Tao นี่คือ อันนี้คือภูมิใจที่สุดแล้ว ผมฟาร์มมาเป็นเดือนนะครับทุกคน นี่คือถ้วยแรกและถ้วยเดียว <laughs> ที่ผมได้มาแล้วตีบวกไม่ลงพลังป้องกันนะฮะ ความแรงคียี่สิบเจ็ดเปอร์นะฮะภูมิใจมากถ้วยนี้ ต้องบอกเลยว่าแบ่งกันใช้นะฮะ ต้องบอกเลยว่าต้องแบ่งกันใช้จริงๆ เพราะว่ามีถ้วยไฟที่เป็นลาวาวอลเกอร์อยู่ แต่ก็ไม่ได้ดีเท่าอันนี้นะฮะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วย เซตลาวาก็ไม่ได้เล่นแล้ว เพราะงั้นเนี่ยต้องต้องแบ่งกันจริงๆฮะ แล้วก็เดี๋ยวนะ ขอเปลี่ยนจากซิงชิวเป็นเบนเน็ตนะฮะ อ่ะ อ่าเบนเน็ตอะไรนะอ่ะโอเค แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธเนาะ ก็จะเป็น แลกกับซิงชิว แล้วก็เบนเน็ตนุ่นใส่เป็นอ่าโนเบสสี่นะฮะ เพื่อ buff ตัว ulti ให้ให้ ulti มัน buff เพื่อนมากขึ้นนะฮะ เฮ้ยโอ้ฟื้นฟูพลังงาน สองร้อยนี่ปกตินะ เพราะว่าซิงชิวนี่สองร้อยกว่าๆเลย ถือว่ารีรัวๆ เอ๊ะ ซูโคส ซูโคสนุ่นเล่นเป็นชำนาญธาตุนะคะ นาฬิกา นาฬิกานี่หานานมากกว่าจะได้ออกมาอย่างนี้นะ ก็ตีบวกมาโอเคด้วยนะ โอ้โห แต่เสียดายที่นุ่นจะไม่กดคาซึฮะนะคะ นุ่นจะใช้ อ่า ซูโคสต่อไป ชอบแล้วซูโคสเล่นกับน้องคีแล้วสนุก แล้วก็ปู่เหมือนเดิม ปู่นี่อยู่ทุกที่เลยนะ นะ น้องน่ารัก <laughs> ข้างรักน้อง ข้างรักน้องมาก ปู่นี่ไปก็ต้องไปกับทุกที่ ไม่มีปู่เหมือนจะขาดใจนะ ต้องมาดูว่าน้องคีจะทำสี่พันเจ็ดไหวไหม โห รู้สึกใจคอไม่ดีเลย แต่ลองดูแล้วกัน มา คาดว่าอาจจะ กลัวตาย กลัวน้องคีตาย น้องคีบางกว่า Hu Tao เยอะมาก Hu Tao เลือดสามหมื่น แต่น้องคีนี่คือเลือดหมื่นหกนะ โอ้ my god ผมจะรอดไหมครับทุกคน อ่ะ เนี่ย อ่ะ รอเขาตื่นหก ห้า สี่ สาม สอง คือหมดไปแล้ว สิบวินาที
全力攻撃。
<laughs> คือหมดไปแล้วสิบวินาที ชาร์จยิง ตุ่ม สามหมื่น ตุ่ม เออ เห็นว่าเห็นว่าแป๊บเดียวอ่ะ แป๊บเดียวคือน้องจะตุยแล้ว เออ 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 <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะเหมือนเหมือนเขาคุ้นคิดอะเนี่ยผมว่าไม่ไหวแน่เลยวะมันไม่เหมือน Hu Tao อะ
剣女盤石。燃えろ。みんながそばに。
เออเออโอ้ไม่ติดขี้ด้วยโอ้โอ้ยโอ้ยน้องจะตายปูปูปูกดโล่สิปู
火力全
โอ้ไม่ทันนะสำหรับน้องคี
ボンボン爆弾。
น้องคีทำน้องคีทำอ่าสี่พันไม่ไหวสี่พันเจ็ดไม่ไหวนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาแค่ผ่านแล้วกัน
岩山八九。
ろくさんゼロはち式吸引テスト開始。
ตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม
超拡散形態。
天理チョーク。
ไม่น่าทันคือไม่ทันแน่ๆผมสัมผัสได้ไม่ทันแน่
難攻不落。
ๆเออเบาวิวเลย <laughs> โอ้น้องจะตายเออเกือบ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 โอ้โอ้โหเบาด้วยเบาพี่ใจเย็น
剣女盤石。
เอาเป็นเน็ตอันตีกัน
燃えろ。全力攻撃だ。
ไม่ทันนะยังไงก็ไม่ทันอันนี้อันนี้ทำใจไปละคือน้องไม่ไหวน้องไม่ไหวจริง
いざ天道、ここにあり。
ลาก่อนนะโอ้โอ้โหสุโคต
岩山八九。
อย่าทำน้องอย่าทำน้องๆของผม
安全距離確認。
เออ
剣女盤石。
อย่าแกล้งน้อง
逃げよ
เออไม่นะ <laughs> อีกนิดเดียวเองรถแต่โอ้โหไอ้นี่ไงนี่ไงระเบิดรัวๆโอ้โหพระเจ้าช่วย <laughs> พระเจ้า
みんなは俺が守
う。ろくさんゼロはち安全距離確認。
อันเดี๋ยวเอาเอาแค่นี้ก็ได้อะเอาแค่นี้ก็ได้
天理チョーク。
ต้องได้แหละมันมันต้องได้แหละวะ
難攻不落。
<laughs> ได้ด้วยอุ้ยได้สามพันสี่นะสำหรับตีน้องขี่นะแล้วน้องขี่ก็ล้มระเนระนาดไปเรียบร้อยนะโอ้โหโอเคถือว่าก็ไม่แย่นะสามพันสี่อืมคืออย่างว่าแหละน้องคีมุ่นนุ่นเพิ่งได้มาแล้วก็โอ้โหขอขอไปชุบน้องที่เสาก่อนนะทุกคน <laughs> เออพี่ขอโทษหนูขอโทษพี่ขอโทษไอ้หนูไอ้ลูกรักของพี่โอเคโอเคโอเค โอ้โห ดูเดือดเลยพลาดมาก เมื่อกี้แบบลิ้นนี่พูดไม่ทันเลย ขอโทษนะ ขอโทษนะลูก คือเราไป อ่า ปรับตรงที่โดนคลื่นน้ำและลดเกาะด้วยแหละ เราทำให้เกาะบางลง อย่างตาแรกเมื่อกี้เนี่ย ที่ Hu Tao ตายเพราะโล่แตกด้วย เราก็ไม่ได้สังเกตนะ เขาเรียกว่าห้าหมื่นก็ไม่พอสำหรับเลือดปู่ แต่อยากรู้ว่าคนที่ ทำเลือดเยอะๆแบบ หกเจ็ดหมื่นก็ทำยังไงวะเนี่ย ต้องตีบวกลงเลือดทุกชิ้นเลยเนาะ อันไอพวก อาร์ติแฟกต์ เพราะว่าของรุ่นบางอันมันก็ไม่บวก มันบวกนิดเดียว หรือกับไม่บวกเลยนะ อันนี้ก็ไม่บวกเลย นะมีขนนกบวกเยอะ เนี่ยเห็นปะ พอออฟหลักเป็นพลังชีวิตอะ ออฟรองจะดีมาก ผมก็ไม่เข้าใจว่ะ จริงๆ ก็ เอาน้องมาปิดแล้วกัน ขอ ขอเรียกว่าดันนรกแตกแหกกระเจิงนะ ไม่ไหว เป็นดันที่หลายๆคน ต้องสั่นกลัวนะ แต่ถ้าใครโหดๆเขาก็เฉยๆแหละเนาะ สำหรับเราถ้า ถ้าใช้ Hu Tao ก็ ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ นั้นวันนี้สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบ กับ อ่า ดันนรกแตก Day วัน กันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยว Day ทู ทรี โฟร์ ไฟว์ ซิก เซเว่น เดี๋ยวจะตามมานะฮะ ตุ้ม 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 เฮ้ย ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
逃げよう。
เออ ไว้นะ <laughs> อีกนิดเดียวเอง